ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการริงไซด์การเมืองครับ พบกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ท่ามกลางฝุ่นตลบทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจไทย อย่าว่าแต่ไทยเลยฮะ เป็นไปทั้งโลก แต่ว่าช่วงวันสองวันนี้มันมีคำคำหนึ่งผุดขึ้นมาในแวดวงนักการเมืองนักเศรษฐศาสตร์ แม้กระทั่งภาคประชาสังคมอย่าง เอ็น จี โอ ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านตามหน้าข่าวจะมีคำนี้ฮะ คำว่า CPTPP CPTPP นะครับ มันขึ้นมาถกเถียงกัน แล้วก็โยงไปถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ คำนี้มันคืออะไรคุณผู้ชม เอาความหมายแบบเต็มก่อนนะ มันมาจากคำว่า Comprehensive and Progressive Agreement of Trans-Pacific Partnership นะฮะ เป็นเรื่องของความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจกับกลุ่มประเทศภาคพื้นแปซิฟิกนี่แหละ แต่ก่อนมันมีประเทศสมาชิกอยู่ สิบสอง ประเทศ พอมาคราวนี้อเมริกาถอนตัวไป เหลืออยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศด้วยกัน ไทยยังไม่เป็นสมาชิก แต่อยากจะเข้าเป็นสมาชิก และตอนนี้ก็เลยเกิดการถกเถียงกันคุณผู้ชมว่าภายใต้สถานการณ์โควิดแบบนี้หน้ากากอนามัยทั้งที่ที่ไม่ควรส่งออก มันก็ยังส่งออกเพราะผูกติดกับข้อตกลงคล้ายๆแบบนี้แหละนะฮะ สังคมไทยก็เลยมีการตั้งคำถามว่ามันจะ ได้หรือมันจะเสียกับการที่ไทยจะเข้าร่วมกับข้อตกลงดังกล่าวนะครับ เรื่องของเรื่องโต้โผคนสำคัญคุณผู้ชมนั่นก็คือท่านรองนายกด้านเศรษฐกิจนี่แหละคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะฮะในฐานะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศเขาก็อ้างถึงว่าหากไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ CPTPP คาดว่า จี ดี พี ของไทยนั้นจะเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรื่องนี้เองทำให้หลายคนก็บอกว่ามันเพิ่มขึ้นแค่นี้เองมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะแม้จะแลกกับการได้สิทธิพิเศษเกี่ยวกับการลงทุนการขายข้าวการขายยางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนานาก็ตามนะครับ แต่ว่าล่าสุดเององค์กรที่เป็นเหมือนเจ้าภาพหลักคุณผู้ชมก็คือภาคประชาสังคมอย่าง เพจ Facebook เอฟ ที เอ Watch เนี่ยเขามีการรณรงค์กันมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วแหละตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานัดชุมนุมออนไลน์กันไม่เห็นด้วยกับการที่ไทยจะเข้าร่วมข้อตกลงของ CPTPP นะฮะแล้วก็ล่าสุดเองไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับทางด้านของ Facebook เอฟ ที เอ Watch ออกมาประกาศนะฮะว่าการชุมนุมออนไลน์กับการเผยแพร่ข้อมูลของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้แจ้งต่อเพจ เอฟ ที เอ Watch บอกว่าได้สั่งถอนวาระเรื่อง CPTPP ออกจากวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันมีข่าวว่าวันพรุ่งนี้จะประชุมครม.สังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กภาคประชาสังคมภาคพรรคการเมืองต่างๆร่วมกันรณรงค์คัดค้านไม่เห็นด้วยและล่าสุดนายจุรินทร์ได้สั่งถอนวาระออกมาแล้ว แต่นั่นแหละฮะการเมืองก็คือการเมืองเดี๋ยวจะซ้ำรอยเกี่ยวกับเรื่องของการแบนสามพิษถอนเข้าถอนออกทางด้านของเพจไบโอไทยภาคประชาสังคมเหมือนกันที่เขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ร่วมกับเพจ เอฟ ที เอ Watch บอกว่ายังไม่ไว้ใจฮะจะต้องตั้งการ์ดไว้สูงอยู่ไม่ไม่ตกแน่นอนการ์ดเรื่องนี้และเขาจะต่อสู้ไปจนกว่ารัฐบาลนี้จะยกเลิกการเข้าร่วม CPTPP แล้วก็ ยู โป๊ป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อย่างเป็นทางการซึ่งไบโอไทยก็ย้ำนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยแค่ถอนวาระในการประชุมครม.แต่เป้าหมายของไบโอไทยกับหลายภาคส่วนคือไทยจะต้องประกาศยกเลิกการเข้าร่วม CPTPP แล้วก็ยุติการแก้ไขกฎหมายตาม ยู โป๊ป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ล่าสุดเช่นกันทีมข่าวริงไซต์การเมืองของเราได้ติดต่อสัมภาษณ์ท่านประภัสปัญญาชาติรักษ์นะฮะประธานสภาเกษตร ก็บอกว่าอาจได้ยินข่าวเหมือนกันแหละที่ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ได้ถอนวาระการประชุมครม.พรุ่งนี้แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนว่าคอยโอกาสอยู่ผู้ช่วงนี้เสียงคัดค้านดังกระหึ่มเหลือเกินนะฮะแต่ว่าอาจจะรอจังหวะซุ่มๆอยู่หรือเปล่าแล้วเขาก็จะสอดแทรกเข้าไปนะฮะเรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปดูข้อดีข้อเสียของ CPTPP มันเกี่ยวข้องอะไรกับพี่น้องประชาชนคนไทยชาวบ้านต่างๆเกษตรกรคนทำธุรกิจการค้าอุตสาหกรรมมันคืออะไรเราเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่นะฮะไบโอไทยสรุปข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยแทบจะทุกคนนะฮะเรื่องของความตกลงการค้าเสรี CPTPP เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยจะต้องเข้าไปเป็นภาคีในอนุสัญญา ยู โป๊ป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เกี่ยวข้องกันนะฮะ CPTPP กับ ยู โป๊ป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถ้าไปตกลงอันแรกมันจะเข้าเป็นภาคีกับอันสองโดยอัตโนมัตินะฮะซึ่งอนุสัญญานี้มันจะทำให้ไทยเนี่ยต้องแก้ไขกฎหมายภายในของเราและมีการขยายสิทธิผูกขาดให้แก่บรรษัทเมล็ดพันธุ์นะครับห้ามเกษตรกรเก็บพืชพันธุ์ไปปลูกต่อมีการขยายสิทธิ์เรื่องของการผูกขาด ในส่วนของของการขยายพันธุ์ออกไปรวมถึงผลผลิตและผลิตภัณฑ์และระยะเวลาการผูกขาดจากที่กำหนดไว้ส่วนใหญ่ สิบสอง ปีจะขยายออกไปเป็น ยี่สิบ ปีนะครับรวมถึงมีการลดทอนกลไกการเข้าถึงแล้วก็การแบ่งปันผลประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพจนถูกเรียกว่าอนุสัญญาโจรสลัดชีวภาพหลายคนอาจได้ยินคำนี้มาแล้วโจรสลัดชีวภาพก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปเราเอาพืชพันธุ์ต่างๆมาปลูกแล้วถ้าเราจะเก็บเม็ดพันธุ์เหล่านี้ไปปลูกต่อไม่ได้ ชาวบ้านชาวนาเกษตรกรทำแบบนี้ผิดกฎหมายเพราะมันมีกฎหมายตรงนี้ค้ำคออยู่นะฮะแล้วไบโอไทยก็บอกว่าถ้าเรายอมรับกฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ราคาเมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรต้องจ่ายแพงขึ้น สามถึงห้า เท่าคุณผู้ชมครับแน่นอนประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลกถ้าเราไปยอมรับตรงนี้แล้วจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอธิปไตยทางอาหารของประเทศอย่างร้ายแรงและก็คาดว่ามันจะเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับบรรษัทยักษ์ใหญ่ด้านเกษตรและอาหารแล้วก็บรรษัทเมล็ดพันธุ์ข้ามชาติซึ่งตอนนี้ก็มีอิทธิพลเหนือตลาดอยู่แล้ว และถ้าเราเข้าไปตกลงข้อตกลงตรงนี้จะทำให้บริษัทเหล่านี้มันผูกขาดทางการค้าเข้าไปยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะและรวมถึงการเก็บรักษาพืชเพื่อไปปลูกต่อและก็แลกเปลี่ยนระหว่างเกษตรกรนับว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยถูกต้องไหมฮะแต่คราวนี้จะทำไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นหลายภาคส่วนเลยร่วมกันลงสัตยาบันร่วมกันว่าจะคัดค้านจนถึงที่สุดแม้กระทั่งภาคการเมืองเองคุณผู้ชมล่าสุดนะฮะในฝ่ายของพรรคเพื่อไทยมีคนรุ่นใหม่อย่างคุณจิราพรสินธุไพรออกมาก็ออกมาทำนองเตือนหน่อยๆแหละว่ารัฐอาจจะฉวยโอกาสอย่างที่หลายคนบอกว่ากำลังชุลมุนอยู่กับเรื่องของโควิดนี่แหละแล้วก็จะมาเอาไทยไปผูกสัญญาข้อตกลงแถมสภาก็ยังไม่เปิดให้ถกเถียงเรื่องนี้อีกนะครับสิ่งที่ตามมาคุณจิราพรจากเพื่อไทยบอกว่าหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ไปผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยไปทำการค้าแบบเก่าท่ามกลางบริบทของโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วซ้ำยังจะสร้างผลกระทบนะครับต่อการบริหารจัดการอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของพืชพันธุ์เกษตรนะฮะอุปกรณ์ทางการแพทย์ ด้านการสาธารณสุขก็จะได้รับผลกระทบด้วยเพราะมันมีเรื่องยารวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับและความมั่นคงทางอาหารของไทยในอนาคตอีกด้วยนอกจากนี้คุณจิราพรบอกว่ามันจะเปิดให้นายทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลเหนือกิจการรัฐวิสาหกิจของไทยซึ่งในอนาคตหากเกิดวิกฤตโรคระบาดแบบโควิด สิบเก้า อีกเนี่ยจะทำให้ไทยไม่สามารถบริหารจัดการสินค้าจำเป็นได้อย่างเช่นหน้ากากอนามัยอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศได้ก็อย่างเช่นเนี่ยเมื่อการแถลงข่าวของสบคที่มีท่านรองวิษณุนะฮะออกมายอมรับว่าไทยจำเป็น จะต้องส่งออกหน้ากากอนามัยแม้เราจะขาดแคลนก็ตามเพราะทำไมเพราะไทยเคยไปทำข้อตกลงระหว่างประเทศทำให้ไทยจะต้องส่งหน้ากากอนามัยออกไปคุณจิราพรจากเพื่อไทยก็เลยกลัวว่ามันจะซ้ำรอยแล้วก็คาดว่าอนาคตคงจะมีไอ้เรื่องไวรัสเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนี่แหละเพราะฉะนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่ไทยจะต้องเข้าไปทำข้อตกลง CPTPP อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นกูรูด้านเศรษฐกิจอย่างคุณพิชัยนริพพันธ์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าการที่ไทยจะเข้าร่วม CPTPP ก็อยากให้รัฐบาลนั้นพิจารณาให้ดีถึงข้อดีข้อเสียที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศและก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยอย่าคิดแค่ว่าไทยจะไม่สามารถเจรจาการค้ากับต่างประเทศมาเป็นเวลานานกว่า ห้า ปี เพราะปัญหาของการเมืองในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ก็เลยเขาเอาอะไรมาให้เซ็นก็เซ็นไปทั้งหมดนี่แหละฮะคุณพิชัยบอกว่ามันทำเหมือนแบบไม่ลืมหูลืมตาเพราะว่าไทยอาจจะเคยเจอเรื่องของการตัดสิทธิบัตรยาแล้วก็ปัญหาลิขสิทธิ์เมล็ดพันธุ์พืชซึ่งทั้งปัญหาด้านสาธารณสุขและก็ปัญหาความขาดแคลนอาหารของโลกหลังจากวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดจะเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลต้องคำนึงถึงนะครับอีกท่านหนึ่งจากพรรคก้าวไกล คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ คนนี้ได้รับฉายาว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีเงาของกระทรวงเกษตรนี่แหละ วันนี้ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับ CPTPP เหมือนกัน แล้วก็ออกมาคัดค้านนะครับ คุณพิธาบอกว่าภาพรวมเนี่ยเห็นได้ชัดว่าถ้าไทยเข้าไปแล้ว มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วนแต่ประการใดที่จะต้องรีบเอาครม.รีบเอาเข้าวาระการประชุมคณะรัฐมนตรี เพราะหากไทยเข้า CPTPP ตลาดที่ไทยจะได้เพิ่มหากเป็นสมาชิก ก็มีแค่เม็กซิโกกับแคนาดาเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป กลุ่มประเทศที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีแค่ประมาณ สิบเอ็ด ประเทศ และส่วนใหญ่ เก้า ประเทศ ไทยมี เอฟ ที เอ เรื่องของการค้าเสรีกับประเทศเหล่านั้นอยู่แล้ว และถ้าไทยเข้าไปในกลุ่ม CPTPP ที พี พี เราจะทำการค้าได้คล่องขึ้นกับแค่เม็กซิโกกับแคนาดาเท่านั้น คุณพิธาก็เลยบอกว่าได้ไม่คุ้มเสียนะฮะ แถมยังมีข้อน่ากังวลเกี่ยวกับการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ ความหลากหลายทางชีวภาพ ต้นทุนของเกษตรกร ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางยารวมถึงว่าการที่นักลงทุนต่างชาติจะสามารถฟ้องรัฐบาลไทยผ่านกระบวนการอนุญาโตตุลาการได้อีกด้วยนะ สมมติว่าไทยเกิดไปใช้กฎหมายพิเศษกับเขาอีกไปกีดกันเขาอีก เขาฟ้องศาลโลกได้หรือว่าอนุญาโตตุลาการนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของพรรคก้าวไกลก็เลยออกมาย้ำนะฮะว่ารัฐจะต้องมารับฟังเสียงจากภาคประชาชนให้มาก แล้วก็จี้ได้โอกาสนี้เนี่ยจี้ให้รัฐบาลเปิดสภามาถกเถียงกันในรายละเอียดสถานการณ์ชุลมุนเช่นนี้คุณพิธาบอกว่ารัฐอย่าฉวยโอกาสเพื่อที่จะได้อุ้มทุนหนาฆ่าทุนน้อยนะฮะอันนี้คือเป็นสโลแกนออกมาจากทางด้านของพรรคก้าวไกล กลัวว่าไทยจะอุ้มทุนหนาฆ่าทุนน้อย มีอีกข้อมูลที่น่าสนใจคือ สามสี่ ท่านที่ไล่มาเมื่อสักครู่นี้ ส่วนใหญ่น่าจะเห็นว่าอ่ะมาจากนักการเมืองฝ่ายค้าน มันจะเป็นเรื่องของฝ่ายค้านที่ค้านด่าค้านทุกเรื่องหรือเปล่า แต่คุณผู้ชมเรื่องของ CPTPP มีนักการเมืองฝากฝั่งของรัฐบาลเพื่อนบ้านกันนี่แหละออกมาเตือนเช่นกัน ไม่เห็นด้วยกันหลายคน โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในยุคลุงตู่นี่แหละเข้ามามีอำนาจตั้งปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมา คุณหมอมงคลณสงขลานะครับเป็นอีกคนที่ออกมาคัดค้านอยู่เหมือนกัน บอกว่าการร่วมเป็นภาคีความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ CPTPP มันมีแต่ข้อเสียและก็ออกมาเตือนให้คนไทยเฝ้าระวังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งซึ่งล่าสุดเขาถอนออกแล้วนะครับแต่ถอนออกมาก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าไทยแอบทำแอบ ไปเซ็นข้อตกลงแบบนี้ มันจะเป็นการทำร้ายชีวิตของผู้คนและสังคม เราต้องเก็บบันทึกไว้ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงพร้อมกันครับ คุณหมอมงคลณสงขลากล่าวถึงเรื่อง CPTPP ครับ
แล้วถ้าเผื่อเราไปทำสัญญาการค้าในครั้งนี้ที่รัฐบาลชุดนี้รัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลของรองนายกนะครับ คุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์จำชื่อเอาไว้เลยแล้วเขียนใส่ไอ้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 ตรงไหนเอาไว้เลยให้ลูกให้หลานได้รู้ว่า คนเหล่านี้นี่นะฮะเข้ามาเป็นนักการเมืองเขาได้ทำความดีอะไรให้กับแผ่นดินนี้บ้างนะครับแล้วอะไรบ้างที่เขาทำความไม่ดีแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยนะครับเราจะได้จารึกเอาไว้นะครับไอ้ตรงนี้จารึกเอาไว้ในที่ตรงไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าท่านอยากจะจารึก อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับไอ้สัญญาทางการค้าตรงนี้ที่รัฐบาลชุดนี้กำลังพิจารณาอาทิตย์หน้านะครับ อีกเรื่องหนึ่งท่านเกษตรกรทั้งหลายท่านรู้ไหมว่าในขณะนี้ที่ท่านเก็บ เมล็ดพันธุ์พืช นะครับในการที่จะไปปลูกต่อใน ในในในปีหน้านะครับ ต่อไปเนี่ยเมื่อมี มีกฎหมายฉบับนี้ออกมาแล้วนี่นะสัญญาฉบับนี้เซ็นกันแล้วเนี่ย ท่านไม่สามารถจะเก็บเมล็ดพันธุ์พืชของท่านเองได้ท่านจะต้องไปซื้อ ในขณะนี้เกษตรกรเราเนี่ยมัน ขาดทุนทำยิ่งทำยิ่งจนนะครับถ้าเผื่อว่าจะต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์พืชทุกเมล็ดนะครับถ้าเผื่อว่าเอาเมล็ดพันธุ์ของตัวเองเก็บเอาไว้ไปปลูกเที่ยวต่อไปเนี่ยนะฮะก็จะโดนตำรวจจับ โดนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปจับเพราะมันผิดกฎหมายนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา ซึ่งเป็นจุดแข็งของเรานะ จุดแข็งของเรานะครับการที่เรามี ซี แอล เรามียาในการที่รักษาแล้วก็ทำให้คนเข้าถึงยานี่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ไปลง ลงลงนามในสัญญาบ้าๆบอๆที่ คุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์อยากพยายามที่จะผลักดันมาโดยตลอด หกเจ็ด ปี ที่อยู่ในรัฐบาลนะครับแล้วก็ เกษตรกรเราซึ่งในในช่วงนี้เราจะเห็นว่า ทำไมเราเนี่ย ได้รับความเสียหายจากวิกฤต โควิด สิบเก้า นี่นะฮะน้อยกว่าประเทศอื่นๆเพราะว่าคนของเราส่วนหนึ่งได้กลับไปบ้านแล้วก็ไป เก็บผักบุ้งไป เก็บ ผักกาดผักอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผักอีฮีนอะไรต่างๆทางอีสานหรือว่าผักเหลียงทางภาคใต้นะครับเขายังมีสิ่งเหล่านี้กินประทังชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าเบื่อเมื่อไหร่ เราเกษตรกรพวกนี้เนี่ยถูก สัญญาที่เราจะไปเซ็นกันนี่นะฮะถูกจำกัด มันจะทำให้ไอ้ความเข้มแข็งทางด้านอาหารของประเทศไทยเนี่ยมันเดี้ยงลงไปเลยแล้วการที่จะช่วยตัวเองในวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตปัญหาของ ของประชาชนของประเทศชาติในขณะนี้มันจะไม่มีที่จะยืนมันไม่มีที่จะพึ่งพิงนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการทำความเสียหายอย่างมากมายนะครับเกิดโรคร้ายขึ้นมาเราไม่สามารถที่จะไปทำ ซี แอล ไม่สามารถที่จะไปเอายา generic นะครับมาใช้ประโยชน์ได้ต้องใช้ยา original ใช้ยาต้นแบบซึ่งมันแพงเราไม่สามารถที่จะมีเงินซื้อซื้อชีวิตเราเองได้นะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นประเทศที่มีความเข้มเข้มแข็งทางด้านเกษตรกรรมได้อีกต่อไปแล้วถ้าบวเป็นอย่างที่จะลงนามในสัญญาต่อกัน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 ในอาทิตย์หน้านี่นะครับก็อยากให้ทุกๆคน จับตามอง ผมมองว่าคุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์นะครับและรัฐบาลชุดนี้ นอกจากว่าไม่มีอะไรจารึกอยู่ในแผ่นดินในเรื่องของการทำประโยชน์ นะครับให้คนข้างหลังได้พูดถึงได้ได้ได้คิดถึง แล้วยังทำสิ่งที่ไม่ดีตราอยู่ในแผ่นดินอีกเพราะงั้นก็ฝาก ฝากผู้บริหารทั้งนายกรัฐมนตรี ฝากทั้งรองนายกรัฐมนตรีเอาไว้ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับทำไปเถอะแต่คนที่จะจารึกความดีความชั่วของท่านเอาไว้ในแผ่นดินนี้ก็คือประชาชนคนไทยนะครับขอให้คิด แล้วถ้าเผื่อเราไปทำสัญญา
คุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าคุณหมอมงคลจะฝากสารไปถึงท่านรองสมคิดเป็นพิเศษเลยนะฮะมีการเอ่ยชื่อท่านรองสมคิดหลายรอบด้วยกันแต่อย่างที่บอกไปความพยายามร่วมเป็นภาคี CPTPP ของทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่าเหมารวมไม่ได้แล้วนะฮะว่าเป็นความเห็นของรัฐบาลทั้งหมดเพราะล่าสุดท่านรองจุรินทร์ก็ถอดแล้วท่านรองอนุทินยิ่งไม่เอาใหญ่วันนี้ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงดังกล่าวและล่าสุดท่านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยเกษตรก็ไม่เอาด้วยเช่นกันนะฮะทั้งหมดทั้งมวลการที่บางฝ่ายในรัฐบาลชุดนี้ จะทำข้อตกลง CPTPP จะเป็นการทำเพื่อประชาชนหรือไม่นะฮะหรือว่ามีเพียงใครที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดก็คงจะต้องฝากไว้คิดเพราะ ซี พี ในที่นี้มันจะเป็นความหมายดั้งเดิมก็คือ Comprehensive and Progressive Agreement หรือจะเป็น ซี พี ในความหมายที่หลายๆคนรับทราบกันหรือไม่จะเป็นการอุ้มทุนหนาฆ่าทุนน้อยอย่างที่คุณพิธาเล่าไว้หรือไม่คงจะต้องฝากไว้คิดแค่นี้คุณผู้ชมสวัสดีครับ